มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เห็นหน้าแล้วคนนี้นี่เองถูกลือเป็นมือที่สาม จินและหนิง สวยแซ่บมาก จากกรณีที่ทำเอาโลกโซเชียลงงหนักมากๆ หลังมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งโพสต์คลิปชายหญิง คู่หนึ่งที่สนามบินที่มีท่าทีรีบเดินมองซ้ายมองขวา และฝ่ายชายลากกระเป๋าใบใหญ่ให้กับฝ่ายหญิง ซึ่งเจ้าของทวิตโพสต์แคปชั่นเอาไว้ว่า อีกี้คิดว่าใช่นะคะ เราตาไม่ฝาด สรุปเขาเลิกกันแล้วใช่ป่ะ แฮชแท็กวันสงกรานต์ พอสังเกตใบหน้าฝ่ายชายก็แอบคล้ายสามีของนางร้ายคนดังที่กำลังมีปัญหาครอบครัวกันอยู่ในตอนนี้ งานนี้ก็ไม่รู้ว่านางร้ายกับสามีจะหย่ากันไปแล้วหรือยัง เพราะว่าฝั่งนางร้ายเอง เพิ่งจะโพสต์ move on ไปหมาดๆนั่นเองค่ะ เห็นแล้วก็น่าคุ้นๆ และล่าสุดนะคะใน ไอ จี ของจินจารินได้โพสต์ภาพถ่ายกับพี่ชายคนสนิท หลังไปดินเนอร์ด้วยกัน และยังมีภาพถ่ายโชว์สาขาของร้านอาหารดังที่ฮ่องกง ที่กำลังจะเปิดในไทย แต่ประเด็นที่ชวนให้จับตาก็คือคอมเมนต์ใต้โพสต์แรกนะคะ ที่มีแนนน้องสาวของหนิงปณิตา มาคอมเมนต์ทักว่าทำไรก็ควรจะเกรงใจลูกเนอะ ถึงจะไม่เกรงใจแม่ของลูก เป็นห่วงเธอนะ แต่ก็เป็นห่วงหลานมากกว่า สงสารนิรินทร์ นอกจากนี้ยังมีคอมเมนต์ที่ทักว่า สายพี่ที่สนามบินเห็นนะว่าไปกับใคร ต้องบอกเที่ยวบินด้วยไหม จะบอกให้ว่า ที จี อะไร นั่งตรงไหน ก่อนที่หนิงปณิตาจะมาตอบกลับในเวลาอันรวดเร็วบอกว่า เขาบังเอิญพี่จินไปทำงานกับหุ้นส่วน ไปกันหลายคนด้วย ตั๋วเต็ม ไปกลับกันคนละไฟล์หมดเลย พาร์ทเนอร์เขาจองตั๋วให้ค่ะ จากนั้นเจ้าของคอมเมนต์ดังกล่าวตอบกลับสาวหนิงว่าพี่เชื่อนะ น้องพี่เชื่อไหมจ๊ะ ก่อนจะเจออีกคนมาคอมเมนต์ว่าแหมบนเครื่องเขาก็บังเอิญนั่ง บี ซี ติดกันนะพี่ แล้วสาวหนิงก็ตอบกลับไปว่าในวันที่เราแย่ที่สุด หนูรู้ว่าใครคือคนที่รักหนูและไม่เคยทิ้งกันเลย รักและศรัทธาหมดใจ ล่าสุดนะคะ โซเชียลขุดเจอสาวสวยที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นมือที่สาม บอกเลยว่าสวยแซ่บหุ่นดีมากๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ